มาเลย
เหนื่อยไหมคะ
อันนี้คือเช็ดถูนี่ถูพื้นหมดเลยนะครับถูพื้น
ฮะ ทำทุกส่วนภายในทุกส่วนฮะ
ทุกส่วนภายในเลย
ทุกส่วนภายใน
พื้นข้างล่างก็ล้างเหรอคะ
ตั้งแต่เพดานลงมา
ล้าง
นะฮะ
เงียบมากแบบว่าใช้มือที่แบบ ทุกช่องทุกอะไร
อันนี้ต้องล้างไปแล้วล้างแล้วเดี๋ยวจะลงแว็กอีกทีนะ
เดี๋ยวลงแว็กด้วย
ต้องแห้งลงแว็กรถไฟต้องใช้จ่ายคันละ670 บาท
โอ้ต่อโบกี้ค่าทำความสะอาด
ต่อโบกี้ค่าทำความสะอาดของ
ต่อวาระหนึ่ง
ห้องน้ำที่จะเหม็นไม่เหม็นเนี่ยมันเราจะมีลูกจ้างเฉพาะงานเราขึ้นดูแลความสะอาดอีกครั้งหนึ่งฮะ
เรามีถังเก็บไหมครับหรือว่ามันยัง
ไม่มีนะถ่ายก็ถ่ายลงไปเลยฮะก็ต้องถ่ายลงไปถ่ายระหว่างทางแล้วลงไปกลางพื้นเลย
อ๋อนี่คือชั้น3นี่
ชั้นสามเนี่ยถ่าย
ถ่ายยะลาก็อยู่ยะลาเลยถ่ายจันทร์ก็อยู่จันทร์ถ่ายเชียงใหม่ก็อยู่เชียงใหม่นะครับ
แล้วถ่าย ลง
เหรอ
ถังเก็บเนี่ยเฉพาะรถชั้นหนึ่งมี
รถไฟชั้นหนึ่งค่ะกรุงเทพหาดใหญ่
รถ
เห็นว่าห้องน้ำก็ต่างจากชั้น3อย่างสิ้นเชิงนะครับ
ตรงนี้ นี่เดี๋ยวหยุดมาให้ มีฝักบัวมีสบู่กดได้
อ๋อ
นี่ส้วมรถไฟชั้นหนึ่งค่ะมีแอร์
อันนี้ก็ต้องผ่านการทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ
ครับต้องผ่านการทำความสะอาด
เที่ยวก็มีแค่24คนนั้น
ครับ
ที่จะได้สิทธิพิเศษ
ที่นั่งรถไฟชั้นหนึ่ง
ครับ
ที่จะ
ใช้บริการ
ใช่
เข้าห้องน้ำแล้วมีสิทธิ์เก็บไว้ของเก็บของตัวเองได้
นะฮะ รถที่เราสูบ
จับอยู่ไหม
ส้วมนะฮะ
จับอยู่ไหม
เมื่อรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะมี พนักงานของบริษัทเนี่ยเอารถเนี่ย
คนนี้มา
ดูด
ขับรถร่วมเนี่ย
ไปสูบ
อยากดูรถไฟที่เพิ่งสะอาดสะอาดจะไม่มีคนใช้ขึ้นมาดูทางนี้เลยนะครับ
อยู่นี่นะครับ
ดูพื้นซะก่อนค่ะดูพื้นซะก่อน
คือนี่ลงแว็ก
ลงแวะเรียบร้อยเนี่ยรถไฟจะต้องจ่าย
จับได้ใช่ไหมคะ
เบาะเบอร์ก็เนียบนะครับ พี่สิริพงศ์ครับตอนนี้เท่ากับว่าล้าง รถไฟสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปไหนต่อครับเนี่ย
ครับผม เราก็จะลากออกจากนี่ไปนะฮะแล้วก็ไปเก็บไว้นะฮะ
ครับ ไปจอดรอไว้ก่อน
รอในย่าน
ไปจอดรออยู่ในย่านนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
เพื่อรอ ลงทำขบวนโดยใช้หัวรถจักรสับเปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวหัวจริงมาเมื่อไหร่พี่
หัวจริงเมื่อ รถลงเทียบแล้วเนี่ยนะฮะก็ประมาณ1
ครับ
ชั่วโมงก็จะมาจากบางซื่อ
อ๋อมีโรงจอดหัวรถจักรอยู่ที่บางซื่อ
ครับ
รอหัวมาต่อกับตัว
รอหัวมา
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ผมกับด้าแยกกันชั่วคราวนะครับด้าจะแยกไปที่หอสัญญาณผมขอติดหัวรถจักรจากหัวลำโพงมาที่โรงหัวรถจักรดีเซลบางซื่อเพราะว่าพี่สิริพงษ์ให้ข้อมูลว่าที่นั่นเป็นสถานที่จอดหัวรถจักรของขบวนรถไฟสายสำคัญที่เดินทางไปทั่วประเทศและหัวรถจักรจากที่นี่ก็จะวิ่งไปต่อกับขบวนโบกี้รถไฟที่หัวลำโพง หน้าที่ของผมตอนนี้ก็ต้องไปตามหาคนขับให้เจอก่อนครับ ตอนนี้นี่คนขับมาถึงแล้วนะครับ ชอคอทำอะไรอะพี่
เป็นช่างเครื่องซึ่งมีหน้าที่คือช่วยพกร ในการนำรถจักรออกไปต่อขบวนครับผม
คือไปไหนก็ทำงานเป็นคู่กันแหละครับ
ครับผม
แต่จะใกล้จะไกลนี่ก็ต้องไปคู่กัน
ไปคู่กัน
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำ
มาเซ็นชื่อเบิกเครื่องมือครับผม มาเซ็นชื่อเบิกเครื่องมือเพื่อเราจะได้ไปที่รถจักรต่อไป
เบิกเครื่องมือคืออะไรครับเครื่องมือซ่อมรถเนี่ยเหรอ
เครื่องมือซ่อมรถจักรครับแล้วก็เครื่องมือขับเคลื่อนด้วยอยู่ใน
อ๋อ ครับ
กล่องเดียวกันอยู่ในหีบเดียวกัน
อ๋อคือพี่เวลาแสดงคนขับหัวรถจักรนี่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือติดตัวไปด้วย
ติดครับต้องมีติดตัวไปด้วย
ความลับของคำ
ตัวนี้ห้ามหาย
ตัวนี้ห้ามหายเลยครับสองตัวนี้
เห็นนะตัวนี้เขาเรียก
ตัวนี้กุญแจลมครับผม
นี่กุญแจลมนะครับ
ครับผมกุญแจลม
อันนี้
นี่สลักห่วงปั่นไฟ
สลักห่วง แล้วอันนี้ครับ
ห่วงอันนี้เป็น reverser ในการกลับอาการของรถจะให้เดินหน้าถอยหลังก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ
อ๋อ อุปกรณ์สำคัญสำคัญ3ชิ้นนี้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวเราคงไปเห็นที่หัวรถจักรนะครับ
ครับผมครับผม ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาขึ้นหัวรถจักรแล้วครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเวลาจะติดเครื่องยนต์นะครับผม เรียกว่าติดแล้วลม
ติดแล้วนะครับ
ครับนี่คือกุญแจลมตัวนี้ จะต้องใส่ตลอดเวลาเมื่อทำการจะขับเคลื่อนรถจักร เพราะจะไปควบคุมระบบลม
ระบบลม อันนี้คือ มีตัวไม่มีเจ้ากุญแจตัวนี้
ไม่มีตัวนี้คือลมผ่านไปไม่ได้
อ๋อ
หรือคันติดเครื่องเดินหน้าถอยหลังเป็นคันกลับเกียร์คันกลับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ตรงนี้เป็นคันกลับเกียร์
คันกลับเกียร์ก็คือว่าถ้าไม่มีนี่เราจะทำให้มันถ้ามันเดินหน้าอยู่เราจะทำให้มันถอยหลังไม่ได้
เดินหน้า ไม่ได้ครับผม
อ๋อมันก็คือเกียร์นี่เอง
เกียร์ครับก็คือใส่ไปอย่างนี้ ใส่ไปแล้วก็ผลักไปในท่า E O ครับผม ตอนนี้ผมจะกลับถอยหลังนะครับผม
ก่อนที่รถไฟจะออกจากที่โรงจอดนี่จะต้องวอถามกับทางหอสัญญาณก่อนนะครับคือบอกให้เขารู้ว่าเรากำลังจะเอารถออกแล้ว
ครับผม เรากำลังจะเอารถไปต่อขบวนแล้วเขา
เขาจะได้
ได้จัดทางให้เราถูก
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเขามีรถสวนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มีรถสวนมามีอะไรมา
คล้ายๆเครื่องบินเหมือนกันอันนี้
มาถึงแล้วค่ะหอบังคับการ
ไปท่าไหน
45 ชานเขียววิ่งมาดูชาน4เลย
25ออกไปนี่เดี๋ยวจะออกไปลงไหนครับ
ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็น จราจรรถไฟได้ไหมคะ
ได้ครับได้คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันเลย
ครับ
คอยจัดระเบียบเรารอหัวรถจักรที่จะมาจากบางซื่ออยู่นะคะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราคงได้รู้กันเพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณมาที่นี่อีกทีหนึ่ง
ตลอดบางซื่อ233นะครับหน้าสองหัว
ตอนนี้นะคะมีการส่งสัญญาณมาแล้วค่ะว่ามีหัวรถจักรกำลังเดินทางมาจากบางซื่อเพื่อจะเข้าสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงค่ะ
ชั้น8นะ นี่จะเข้าชานเลยครับเข้าชั้น8ครับผม
นี่กี่โมงคะพี่
ตอนนี้ประมาณ2 โมงครับผม
2 โมง
บ่าย2 โมง
รถออกจากหัวลำโพงไปเชียงใหม่กี่โมงคะ
2 โมงครึ่งครับผม
2 โมงครึ่ง
แสดงว่าต้องเอารถเข้าชานชาลาก่อนเวลา
สักก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งครับ นี่คือรถเชียงใหม่ รถที่จะไปเชียงใหม่คือคันนี้ครับ
อุปกรณ์สำคัญชิ้นที่ 3 ที่มากับกล่องเครื่องมือนั่นก็จะ มาติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ
ร้อยเข้าเพื่อกันให้คนไม่สามารถยกหอพ่วงระหว่างรถจักรกับรถพ่วงได้
บางคนมือบอลไปยกไอ้นี่เล่น
ครับ
แล้วมันก็เลยหลุดออกมา
ก็จะหลุดออกมา
เราก็เลยล็อกตัวนั้นไว้นะครับมันจะได้ต่อกันติดนะครับระหว่างหัวรถจักรกับตัวตู้โดยสาร
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
ตอนนี้เริ่มต้นออกเดินทางแล้วนะครับ
นั่งให้ตรงที่นะครับเดี๋ยวเจ้าของที่ขึ้นมานะเบอร์34นะครับ นั่งให้ตรงที่เลยนะครับ
ขึ้นตรงไว้ด้วย
357เชียงใหม่
หน้าที่อย่างนี้กี่คนครับ
หน้าที่ตรวจตั๋วเนี่ยค่ะ
ตั๋วนี่มี4 คน4 คนแบ่งเป็น2เวรเวรละ2 คน
พี่คือพอตอตอป่ะ
หอรอ
ฮะอะไรนะคะ
พอพานหอหีบรอลิง
พอหอรอแปลว่าอะไรอ่ะ
พนักงานห้ามล้อ
พี่ห้ามล้อแล้วทำไมพี่มาตรวจตั๋วล่ะคะ
จริงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อก่อนอาจจะมาจาก เบรกหรือเปล่า ถามหัวหน้าได้ไงหัวหน้ารู้ดี
อ๋อเดี๋ยวพี่จะตรวจต่อใช่ไหม
ผม
สมัยรู้จักไอ้น้ำชักหวีดวีดวีดอย่างเงี้ยแล้วก็ของเขาก็จะหมุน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  แล้วก็สัญญาให้เอาให้คลายได้ก็คลาย
อ๋อก็แสดงว่าจริงๆที่เราเห็นเป็นพนักงานตรวจตั๋วอยู่ทุกวันนี้ถ้าตำแหน่งจริงๆเรียกว่าพอหอรอคือ
พนักงาน
มันจะ
พนักงานห้ามรอ
ห้ามรอห้ามรอ
เป็นศัพท์โบราณแล้ว
ของพี่พยนต์เนี่ยพอโน่นนะครับพอรอรอนี่คืออะไรนะพี่
พอรอแปลว่าพนักงานรักษารถ
พนักงานรักษารถ
เหมือนกับถ้าจะเป็นแบบกัปตันก็น้องๆกัปตันเพราะเราไม่ได้ขับ
น้องๆกัปตัน